ครับนี่ มาดักหนูที่เดิมครับ ก็ตรงที่เราใช้เหยื่อมันนั่นแหละครับ หนูมันรู้สึกว่ามันจะมีอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับรอยผมใส่ เพราะว่าผมใส่เหยื่อมันคลิปที่แล้วนั่นแหละครับ ไอคลิปผมก็ถ่ายนะครับแต่มันไม่ได้ครับผมก็เลยไม่เอาลง นี่ครับเดี๋ยวเราจะมา จะขอแนะนำเหยื่อนะครับครับเหยื่อที่เราใช้นี่ก็จะมีเนี่ยครับ ครับก็จะมีเนี่ยครับ ข้าวโพดครับ ทั้งหมดวันนี้สิบหลังครับหลังละห้าเหยื่อ เนี่ยครับ แล้วก็เหยื่อนี้ครับ ซึ่ง เอฟ ซี เถียงนาวิดีโอได้แนะนำมาว่า ให้ใส่ข้าวเปลือกด้วยครับข้าวสารมดมันเจาะ ไอ้ข้าวเปลือกนี่มันยังไม่มีครับถ้าเราหาไม่ได้แล้วก็จะใส่ให้ดูนะครับ ข้าวสารใส่ อะไรอะ มาม่าแล้วก็ กล้วยเนี่ยครับกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับหอมๆขยำคลุกใส่กันแล้วก็ ข้าวขาวก็ไม่ต้องเยอะนะครับครึ่งแก้วครึ่งแก้วเลยที่เขากินกันนะครับ ครับอันนี้ก็จะมาดักให้ดูก่อนเลยนะครับไปครับ ครับพอก็ได้ทำการใส่เสร็จแล้วนะครับ นั่นแหละ อันนี้ก็สีหัวเยอะไปนะครับเพราะว่ามัน เป็นกับ modify ครับเห็นไหมครับเหล็กมันจะกลมๆโค้งน้องหนูมากินไม่เหยียบครับมันก็จะติดครับ ครับที่สาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เอฟ ซี ได้แนะนำมาว่าให้ เอฟ ซี ถึงนาวิดีโอนะครับ แนะนำมาว่าให้หนูมันเข้าได้แค่ทางข้างหน้าเนี่ยครับ ขี้หนู นี่ เดี๋ยวผมมาดักของมันมันยังไม่เห็นมีขนาดนี้นี่ ครับกานี่นะครับ ครับผมมาดักไม่นานก็ยังไม่มีมันคุยอันนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยกองอยู่ตรงนี้ ที่มีเปลือกหอยอะไรด้วยนะมีเปลือกปู นะครับ ครับก็ นี่นะครับผมกลับเมื่อนี้เขาก็มาสิบหลังครับว้าย โอ้ย กลับกระจายออกเลย ลืมมัดเชือกเชือกติด เดี๋ยวผมขอมัดก่อนนะครับ